มื้อเสาร์นะคะเนาะ เออใบขับขี่ปกติฉบาบ่เคยเอาออกจากกระเป๋าตังมาวังสงกรานต์นะคะฉบาเอาออกมาไว้เพราะว่าเดินทางมามันมีตำรวจตลอดเส้นทางเนาะฉบาก็เลยเอาออกจากกระเป๋าสตางค์ไว้เพื่อให้ตำรวจเพิ่นตรวจเนาะบัดนี้ อ่าฉบาลืมเอาออกจากรถค่ะ ก็เลยบ่มี เอ้ามื้อนี้ก็แนวทางมาฝากมาต้อนล่ะคุณพ่อคุณแม่แปดนาทีก็บ่ธรรมดาละบางคนก็คอมเมนต์ว่าอาฉบาคือเว้าโดนแท้นะคะเฮ็ดจั่งใดนะคะ YouTube เพิ่นให้ฮอดแปดนาทีฉบาก็บ่อยากเว้าดอกคุณพ่อคุณแม่บางเทื่อจักสิเว้าเรื่องหยังสู่ฟังนะคะ กว่าสิจบแปดนาทีก็ได้เอ้านะคะ เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้ฉบาคือเก่านะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อคุณพ่อคุณแม่กดติดตามให้ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตามรับชมฉบาได้ทางช่องใดแน่นะคะฉบาพารวยแล้วก็ฉบาอ่าอ่าฉบาพารวยแฟนเพจในเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ก็จะมีภูผาชาแนลด้วยนะคะ ใน YouTube สองช่องทางค่ะที่ติดตามฉบาได้ในเพจอ่าฉบาพารวยแฟนเพจนะคะหนึ่งช่องทางนะคะในเพจเนาะอ่ะก่อนสิไปเบิงซอง ห้าพัน จากบางบอนเลขวิ่งแม่นๆนะคุณพ่อคุณแม่อาฉบาได้แนวทางมาฝากอันนี้ลงคลิปไปให้แล้วล่ะบางคนเพิ่นว่าทันละเห็นก็เลยเอามาให้เบิ่งก่อนค่ะ อันนี้เป็นซอง หนึ่งหมื่น บนค่ะ คุณพ่อคุณแม่รอบที่แล้วซอง หนึ่งหมื่น บนเนาะรอบที่แล้วซอง หนึ่งหมื่น บนนะคะ มาที่แปดออกแปดแปดนะคะ อันนี้สิบหกพฤษภาได้มาแล้วเพิ่นให้หนึ่งกับเจ็ดบนหนึ่งกับเจ็ดต้องมาบนแน่นอนนะคะเอาจังใดกะแคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าแล้วก็อ่าอันนี้จะเป็นเลขดับนะคะ ดับล่างของเซียนดื้อด้านนะคะ เลขติดของเพิ่นมีหกมีเจ็ดมีสองเป็นเลขติดล่างต้องติดสามตัวนี้ได้เงินค่ะ รอบที่แล้วเพิ่นให้อ่าเข้าที่หกเนาะเลขติดล่างเพิ่นเข้าที่หกค่ะนะคะ รอบนี้ก็มีหกมีเจ็ดมีสองซื้อติดสามตัวนี้นอนหาเอาเงิน อันนี้เป็นเลขดับล่างประหยัดต้นทุนของเซียนดื้อด้านเพิ่นนะคะ อันนี้เป็นดับตัวตรงเด้อคุณพ่อคุณแม่ตกกลับสามารถมาได้แต่ฟังด้านนี้สูตรที่สองเพิ่นดับไปกลับนี่เป็นดับไปกลับล่างนะคะอ่าอยู่อยู่จริงทั้งสองสูตรนะคะงวดที่แล้วดับอยู่ดับผ่านเลยทั้งสองสูตรเนาะเอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ก่อนสิไปหยิบลอตเตอรี่กันนะคะ และก็อ่ะของปู่โคราช เอฟ ซี คอมเมนต์หลายหลายฉบับลงปู่โคราชให้ตามเนี่ยเพราะว่าสองเจ็ดก็ถือศูนย์หกมากก็มาถือวงนึงหั่นแล้วก็ฉบาลงคลิปให้แล้วลงตั้งแต่ก่อนหมู่ผู้ใดคลิปปู่โคราชนะคลิปแรกเลยนะคะ ของงวดวันที่สิบหกเนี่ยนะคะลงเป็นคลิปแรก เอ ซี คอมเมนต์กันหลายแห้งเมื่อคืนฉบานอนอ่านเมนจนฮอดห้าหกทุ่ม นะคะบานนี้ฝนก็มาก็เลยออกไปไต่อึ่งพอดีเมื่อคืนคุณพ่อคุณแม่นะคะลงให้แล้วค่ะเพิ่นบ่เห็นกันก็บ่เป็นหยังนี่ฉบาก็เลยเอามาให้เบิ่งอีกเพื่อเพิ่นมาเห็นคลิปอยู่อ่าซอง ห้าพัน จากบางบอนเนาะก็สิได้เห็นกันเนาะอ่ะฝากตอนกันไว้ในล่ะคุณพ่อคุณแม่เอาวันนี้มาเบิ่งซองจากบางบอนล่างค่ะได้มาแล้วเป็นเลขวิ่งสองตัวมาตัวนะคะชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เอาก่อนสิไปเบิ่งขออนุญาตกินน้ำก่อนสักคราวค่ะคุณพ่อคุณแม่คอแห้งได้เว้าหลายหลายก็ได้นะคะเฮ็ดจั่งใดเนาะจักสิเว้าอีหยังสู่กันฟังห่าลางเที่ยก็ได้ซะสิฮอดแปดนาทีฉบาก็เมื่อยคือกันนะคะเพิ่นก็บางคนก็บ่เข้าใจนะคะอ่ะมาค่ะบัดต่อเลยเด้คุณพ่อคุณแม่จวดจาดกันโลดมันใกล้แล้วค่ะใกล้ใกล้แปดนาทีแล้วตอนนี้ได้สี่นาทีกว่าแล้วคุณพ่อคุณแม่เอานะคะมันหมานเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดติดตามซ่องบางบอนกันเลยนะคะให้มันหมานเฮงๆรวยๆรอบสิมาเด้อคุณพ่อคุณแม่เอาให้ได้จับเงินแสนเงินล้านกันรอบที่ผ่านมานั่นโอ้ยอันเลขฉบาตะตะเลือใจอยู่เด้นะคะเลขล่างนั่นซื้อศูนย์ห้าถามว่าศูนย์หกมีบ่คุณพ่อคุณแม่มีค่ะแต่ว่าบ่มักก็เลยบ่หมานซ้ำศูนย์หกนะรอบเมื่อกี้บ่หมานค่ะคุณพ่อคุณแม่รอบสิมานี่ฉบาสิเอาหนักๆเอาคืนต่อไปสิบ่ตัดออกแล้วค่ะตัวบ่มักนี่มามันมาตัดออกแต่ตัวที่เจ้าของบ่มักนี่ล่ะเนาะบ่มักยามใดมันออกโลดเด้ตัวบ่มักนะนี่ล่ะฉบาก็เลยว่าสิซื้อเบิดเลยแต่ว่ารอบนี้นี่ว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวให้มั่นใจก่อนว่าตัวนี้ล่ะคักใจแล้วบ่ดับบ่ติดดับพร้อมถ้ากลายเป็นตัวเด่นสิมาบอกเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อรอบเมื่อกี้น่ะฉบาตัดออกแต่ว่าฉบาสิลงชุดใหญ่ชุดเต็มให้อยู่เดี๋ยวลงสูตรของฉบานี่ล่ะเพราะว่าฉบาบ่ได้ลงสูตรฉบานี่มาหลายเดือนแล้วล่ะหลายคนก็ว่าฉบาสูตรของฉบากะกับแม่นคือกันเป็นหยังคือบ่มาลงให้นะคะเดี๋ยวจะเอามาลงให้เด้อนะคะเดี๋ยวจะเริ่มลงสูตรเจ้าของให้คือเก่าแล้วล่ะนะคะเอามาเบิ่งนำกันซองจากบางบอนค่ะล่างต้องมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แน่ค่ะเนาะเอาหนึ่งค่ะหนึ่งกับสี่ค่ะมาล้านเปอร์เซ็นต์อ่าเพิ่นว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะเพิ่นมั่นใจค่ะอ่าฉบาขอกราบขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเด้อค่ะทุกคนค่ะถ้าเฮามีโชคมีลาภนำเพิ่นจั่งซี้เพิ่นเฮาก็จั่งให้ค่าสินน้ำใจเพิ่นให้ค่าสมุดปากกาเพิ่นก็ได้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะให้เฮาโชคเฮาหมานนำเพิ่นนะคะเพิ่นก็บ่ได้อันนี้เอาดอกแล้วแต่เฮาสิมีน้ำใจให้เพิ่นล่ะนะคะ ช่วงนี้เพิ่นช่วงใดอ่าซองบางบางซองก็ถ้าช่วงใดคือจั่งฉบาขอค่าซองค่าสมุดปากกาช่วยเพิ่นก็คือบางช่วงเพิ่นก็บ่เงินแบบคล้ายๆว่าบ่พอในการเอาซองมาจั่งซี้ฉบาก็ช่วยเหลือเพิ่นไปเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะแต่ถ้างวดใดที่แบบเออเพิ่นซื้อเพิ่นหมานหลายเพิ่นมีเงินค่าซองจั่งซี้นะคะเราก็บ่ได้ขอจาก เอฟ ซี บ่ได้ขอจากพ่อๆแม่ๆจั่งซี้แต่ว่ามันก็มันก็แล้วแต่บางคนบางคนน่ะก็บ่ได้อันนี้ดอกค่ะเพิ่นถูกจั่งซี้เพิ่นก็ว่าอ่าฉบาฝากไปให้เซียนนั้นเซียนนี้แหน่เด้อจั่งซี้นะคะก็มีคือเก่านะคะเพราะว่าเพิ่นว่าโชคหมานนำแล้วเพิ่นก็อยากให้ค่ากาแฟค่าสมุดปากกาผู้ละร้อยผู้ละห้าสิบบาทก็มีนะคะก็แล้วแต่สินน้ำใจของแต่ละคนเนาะเราก็บ่ได้ว่ากันคุณพ่อคุณแม่นะคะอันนี้ของเพิ่นเนาะเข้าไปที่ศูนย์หกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าเพราะว่า เอฟ ซี ว่าฉบาเขียนผลที่ว่าถูกให้นำแหน่เด้อว่าซั่นเอาฉบาก็เลยได้เขียนให้เพิ่นนี่ล่ะว่ามันเข้าเป็นตัวใดมันเข้าที่หกเนาะนี่คุณพ่อคุณแม่มันเข้าหกนะคะผลที่ออกคือศูนย์หกนี่ค่ะมันมาที่หกนี่อ่านี่ละตัวที่มันถือค่ะนะนะคะเอางวดนี้หนึ่งกับสี่ซื้อติดหนึ่งติดสี่หลังไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่อาจสิได้มาได้เฮเนาะซองจากบางบอนอาฉบาขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเด้อที่ยังส่งมาให้ทางช่องเฮาได้อัปเดตให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นผู้เพิ่นที่อ่าผู้เพิ่นรอคอยผู้เพิ่นติดตามเนาะสิได้เห็นกันเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ให้โชคให้หมานเอาไว้ใส่เลขเจ้าของได้ค่ะมีเลขใดมาแม่นๆนะเลขวิ่งบ่พลาดนะของเจ้าของเอามาใส่กระซองบางบอนเบิ่งสิได้หมานได้เฮเด้นะคะอาจจะได้หมานได้เฮนะคะสิได้อืมนะคะถือคักๆพู้นล่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่อ่าพิจารณาดูเด้ออ่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ